เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีนำพลเอกบัณฑิตมารายอริสูรองคมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โดยที่ผ่านมานั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกบัณฑิตมารายอริสูรเป็นผู้แทนพระองค์ไปปฏิบัติภารกิจในโอกาสต่างๆด้วย เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยนายกสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานขวัญและกำลังใจสำหรับการแข่งขันกรีฑาในระดับนานาชาติในโอกาสนี้นายภูริพลบุญสอนนักกรีฑาเยาวชนทีมชาติไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทองรางวัลชนะเลิศวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรและ สองร้อย เมตรชายจากการแข่งขันกรีฑายุวชนเอเชียครั้งที่สี่ณรัฐคูเวตแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเหรียญรางวัลดังกล่าวและพระราชทานคืนแก่นายภูริพลบุญสอนเพื่อเก็บรักษาไว้เป็นเกียรติประวัติสืบไป
ด้วยความชื่นชมด้วยความปลื้มปิติยินดี แล้วก็ เป็นกำลังใจให้